วัสดีค่ะ วันนี้น้องแก้มใสจะมารีวิวชุดแม่ค้าน้ำชาค่ะ
ไหนคะเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะ อันนี้คือร้าน แล้วอันนี้คือของกิน แล้วอันนี้คือแคชเชียร์ แล้วอันนี้ก็คือของเล่นหน้าร้าน
ไหนคะแม่ค้ามีอะไรบ้างเอ่ยแนะนำหน่อยค่ะ
แล้วค่อยดู อันนี้คือของเล่นหน้าร้านค่ะ แล้วอันนี้ก็คือซาลาเปา อันนี้ก็คือของกินเล่น แล้วอันนี้ก็คือต้มจืดกุ้ง แล้วอันนี้ก็คือ มากะลอง มากะลอง
มากะลองเหรอคะ เอ๊ะแม่สนใจอันนี้อะค่ะ
อันไหนอะ
ร้านเนี้ยค่ะร้านขายอะไรคะ
ร้านขายบาร์บีคิว แล้วก็เค้ก แล้วก็บนเนี้ย
โอ้ทำไมมีหลายอย่างจังเลยคะขายอะไรบ้างคะ
ขายเค้ก ขายโดนัท แล้วก็
ไหนไหนทำยังไงคะทำยังไง ก่อนอื่นต้องทำไงก่อนคะ
ก่อนอื่น
ซื้อบาร์บีคิวไม้นี้หน่อยค่ะ
มานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อบไหม
อบค่ะ หันเตาอบออกมาให้ดูหน่อยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เข้าไปเลยนะคะ
ไหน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 
เนี่ยค่ะ
อ๋อไม้ละเท่าไหร่คะเนี่ย
ไม้ละ20 บาท
20 บาทเลยเหรอ จะขายให้ใครคะเนี่ย
ขายพอ
ขายพ่อ <laughs> อ่ะ อบกี่นาทีคะเนี่ย
อบกี่นาทีใช่ไหมคะ อบ5 นาที
โอ้5 นาทีเลยเหรอ ได้หรือยัง
ยังไม่เปิดเลย
เปิดเตาอบก่อน
เปิดแล้ว
ในระหว่างที่อบเรามาดูอุปกรณ์อย่างอื่นกันค่ะ ในร้านนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ สีแดงๆนี่คืออะไรคะ
สีแดงแดงคือ
เนื้อใช่ไหมคะ
ใช่เนื้อค่ะ
งั้นสั่งเนื้อย่างด้วยค่ะ
โอเค
ต้องย่างก่อนสิคะ
ย่างไหนอ่ะ
ย่างค่ะย่างตรงตะแกรงเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันมีเตาย่างอยู่
ไม่ ได้
ได้ไหมคะ
ได้ แต่ต้องปิดฝาด้วย
<laughs> ต้องปิดฝาด้วยเหรอย่างเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้กลัวควันมันขึ้นใช่ไหม
ใช่
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ มีซาลาเปาด้วยซาลาเปาลูกเท่าไหร่คะเนี่ย
ซาลาเปาลูกละ10 บาท
เนี่ยค่ะ มี3ลูกเลยเหรอ
ใช่
คุณพ่อกินซาลาเปาไหมคะ กินคุณพ่อบอกว่ากินเอากี่ลูกคะ เอา10ลูกเลยมีกี่ลูกคะ
มีแค่สาม
ถึง10 ไหมคะ
ไม่มี
งั้นทำมันเผาให้คุณพ่อเลยค่ะ
โอเค
ให้คุณพ่อกินมันเผาเลยค่ะ
มันเผา
ใช่เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ <laughs> ยังไงยังไง บาร์บีคิวสุกแล้วบาร์บีคิวออกมา ร้อนไหม
ร้อนร้อน
เอาจานใส่จานใส่
เราทดสอบมาแล้วต้องใช้มือด้วย ร้อนก็ต้องจับจะดี
<laughs> จ่ายตังค์
พ่อเอาบัตรมา
<laughs> มีบัตรด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหยเอาเสิร์ฟ เอารูดก่อนเหรอรูด ชึบ
อ่ะ
แล้วไงต่อ
โอเค ก็พับบัตรนะคะ แล้วก็เปิดแคชเชียร์ตรงโบเลย
อุ้ยเปิดได้ด้วยเหรอ
ใช่เปิดได้ด้วย แล้วก็เก็บแคชเชียร์
ชึบ
ปึ๊บ
แล้วไงต่อ แล้วก็ปิดแคชเชียร์เหรอคะ
โอเค
เอ๊ะแล้วชุดน้ำชานี่คืออะไรคะ
ชุดน้ำชาเหรอ
ทำไมมีแก้วเยอะจังเลย
แก้วเยอะเพราะว่าเหมือนเผื่อมีคนมาเยอะไง
อ๋อผมมีคนมาเยอะคุณแม่อยากได้ปาท่องโก๋กับเกี๊ยวซ่าจังเลยค่ะ
ไหนเกี๊ยวซ่า
ขายยังไงคะ
ไหนเกี๊ยวซ่าเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะเอาแบบอบหรือแบบย่าง
เอาแบบกินเลยค่ะ
กินเลยเหรอ
กินเลยค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เอาต้องทำยังไงเอาแม่ค้าทำเลยค่ะ
โอเค
แล้วซาลาเปากับบาร์บีคิวจะให้คุณพ่อหรือยังคะ
เดี๋ยว
เสิร์ฟก่อนเลยค่ะเดี๋ยวมันจะร้อนมันจะหายร้อนค่ะ
ต้องวัดคืนก่อน
<laughs>
พอวัดคืน
บัตรคืน <laughs> เอาเสิร์ฟอาหารด้วยสิ
อ่ะอาหาร
อาหาร ไป ไปแล้วอาหาร <laughs> ต่อไปของคุณแม่ล่ะคะ
อ่ะเอาช้อน
คุณแม่สั่งเนื้อย่างได้หรือยังคะเนื้อย่าง
เนื้อย่างเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้แล้ว
ไหม้หรือยังคะ
ยัง
ยังใส่จานให้คุณแม่หน่อยค่ะเอาช้อนด้วยนะคะ
โอเค
พร้อมกับปาท่องโก๋และก็
ช้ อนรอพ่อก่อน
นี่ไงช้อนอยู่ข้างบน
อ๋อได้ โอเค ไม่มีซ่อมนะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่อยากได้กาแฟค่ะมีกาแฟไหมคะ
มี
ไหนคะขอกาแฟหน่อยค่ะ
โอเค
เอาใส่มาในจานเลยจ้า
ได้เลย เอาแก้วไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
โอเค
เอาดีกว่าเอาดีกว่าเอาใส่แก้วด้วยดีกว่าค่ะ
เทเลยไหม
เทเลยค่ะ ชื่อ
แต่ต้องทำปลาตั้งโกกับเกี๊ยวซ่าก่อนเลยนะคะ
เกี๊ยวซ่าไส้อะไรคะ
เกี๊ยวซ่าไส้หมูย่าง
ไส้หมูย่าง
ก็เหมือนหมูอ้วนนั่นแหละ
มาค่ะ จัดมาเลยค่ะ โอ้โห ร้านของคุณแม่ค้าทำไมมีเตาอบดีจังเลยค่ะ มีเตาย่างข้างบนด้วยค่ะ อ้าว อันนี้หัวขาดไปแล้ว นี่คืออะไรคะเนี่ย
ของเล่นค่ะ
ของเล่นเอา
ต่อได้ เดี๋ยวแม่ค่ะ
ต่อไม่เป็นเลยค่ะหัวมันขาดไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ค้าตัวต่อ เดี๋ยวแม่ค้าทำเอง
โอ้ เอาแม่ค้ารีบอบเร็วค่ะ คุณแม่หิวแล้วค่ะ หิวจังเลย หิวจังเลย เร็ว ได้หรือยัง
ไปยังไม่ได้ปิดเตา
ยังไม่ได้ปิดเตาเลย
โอเค โอเค
โอเค เดี๋ยวน้องแก้มใสขอเวลาไปย่างบาร์บีคิวก่อนนะคะ น้องแก้มใสบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ว่า
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย